ก็สามารถไปสู่จังหวัดชลบุรีหรือจังหวัดระยองเนี่ยได้อย่างสะดวกใกล้กับตัวของท่าเรือแหลมฉบังนะคะท่าเรือมาบตาพุดหรือแม้แต่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็ถือว่าสามารถขนส่งวัตถุดิบและก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้เองเนี่ยในตัวของจังหวัด ฉะเชิงเทราเองเนี่ยก็มีการเติบโตในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งงานแหล่งแรงงานด้วยนะคะ คราวนี้ก่อนที่เขาจะมาตั้งเป็นพื้นที่โครงการส่วนขยาย ทาง ดับเบิลยู พี เองค่ะก็ได้มีการไปตรวจสอบข้อกำหนดของการใช้ประโยชน์ที่ดินที่บังคับใช้ในพื้นที่นะคะเราก็จะพบว่าพื้นที่โครงการเดิมถ้าเราดูจากในรูปนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าตามกรอบสีแดงเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเขตสีม่วงอ่อนมีจุดสีขาว อันนี้ก็พัฒนาเป็นพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งนี้พื้นที่ส่วนขยายก็จะอยู่บริเวณพื้นที่ระยะ สองร้อยถึงห้าร้อย เมตรจากแม่น้ำบางปะกง ถ้าเราดูจากข้อกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีเส้นทะแยงสีฟ้านะคะ แล้วก็จะมีบางส่วนตรงนี้นะคะ จะอยู่บริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวอ่อน อันนี้ก็เป็นพื้นที่ส่งเสริมเกษตรกรรม ถามว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรมได้หรือไม่ พื้นที่ตรงนี้สามารถพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรมได้นะคะ ตามข้อกำหนด เพียงแต่ว่าที่ระยะ สองร้อยถึงห้าร้อย เมตรตรงนี้นะคะ ก็ สามารถที่จะประกอบกิจการที่เป็นโรงงานที่เป็นโรงงานบรรจุสินค้าหรือว่าประกอบชิ้นส่วนได้ ห้ามทำโรงงานที่มีกระบวนการผลิตนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อกำหนดหรือว่าสามารถที่จะพัฒนาเป็นคลังสินค้าก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็สามารถพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรมได้ แล้วก็พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่งเสริมการเกษตรตรงนี้ก็สามารถพัฒนาเป็นโรงงานได้นะคะ แต่ว่าตัวของนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้เองเนี่ยก็มองว่าพื้นที่ตรงนี้เองเนี่ยเราจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็ให้เป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมายที่บังคับใช้ในพื้นที่ สำหรับเรื่องของพื้นที่สาธารณะที่ปรากฏอยู่ภายในพื้นที่โครงการนะคะ อันนี้เองก็จะไม่ได้นำมารวมเป็นพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีการรังวัดนะคะ แล้วก็แยกเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ ยังคงให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกับปัจจุบันนะคะ แล้วก็จะมีการตรวจสอบเรื่องของ พื้นที่สาธารณะในอนาคตด้วยให้ยังคงอยู่โดยคณะกรรมการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ คราวนี้เรามาดูกันว่าที่ตั้งของโครงการเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีพื้นที่ติดต่อกับอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราดูตรงกรอบพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบลูเทคนะคะสำหรับตัวของบริเวณทางด้านทิศตะวันออกหมายเลขหนึ่งตรงนี้ก็จะติดกับตัวของถนน เลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์ก็ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามเจ็ดศูนย์สอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าออกหลักของโครงการนะคะ บริเวณทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นพื้นที่ของบุคคลอื่น ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรม หรือว่าเป็นพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ บริเวณทางด้านทิศตะวันตกนะคะ จนจรดแม่น้ำบางปะกง อันนี้เป็นที่ดินในกรรมสิทธิ์ของบริษัท ถ้าเราดูตรงนี้พื้นที่สีชมพูชมพูก็คือระยะ สองร้อย เมตร จากแม่น้ำบางปะกง ทางบริษัทเองไม่ได้มีการนำมาใช้ประโยชน์นะคะ อันนี้ก็ยังคงสภาพเป็นพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงอยู่นะคะ สำหรับการพัฒนาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โครงการส่วนขยายค่ะ สำหรับตัวของพื้นที่ที่พัฒนาครั้งนี้เองเนี่ยก็จะมีชุมชนเนี่ยตั้งอยู่ประชิดกับพื้นที่โครงการบ้างนะคะ ตรงนี้ตามผังแม่บทของเราเนี่ยก็จะกันพื้นที่ที่ประชิดกับชุมชนเอาไว้ ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สีเขียวและแนวกันชนนะคะ เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับเรานะคะ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าพื้นที่โครงการเดิมเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่นะคะ แล้วก็พื้นที่โครงการส่วนขยายมีอยู่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ ภายหลังที่มีการขยายพื้นที่โครงการครั้งนี้จะมีพื้นที่รวมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่นะคะ ก็จะมีพื้นที่อุตสาหกรรมเนี่ยประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่โครงการทั้งหมด ถามว่าพื้นที่อุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นยังไง พื้นที่อุตสาหกรรมเนี่ยอยากให้ทุกคนมองว่ามันก็เหมือนกับพื้นที่ที่เราทำบ้านจัดสรรนะคะ ตัวของ ดับเบิลพี แลนด์ เองเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะทำแปลงอุตสาหกรรมนะคะ จัดพื้นที่เป็นล็อกๆๆให้กับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาตั้งมาเลือกซื้อตามขนาดที่ดินที่ต้องการนะคะ แล้วก็มีหน้าที่ในการจัดเตรียมระบบสาธารณูปโภค ก็คือเตรียมน้ำ เตรียมไฟ เตรียมระบบบำบัดน้ำเสียถนนหนทางให้กับโรงงานที่จะเข้ามาตั้ง คราวนี้เรามาดูกันว่า เอ๊ะ แล้วพื้นที่ที่เราบอกว่า สองร้อยถึงห้าร้อย เมตรเนี่ยดำเนินการตามข้อกฎหมายหรือเปล่า เราก็จะมาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้